แนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ป้ามวยไทยพาไปดูหวย ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกันกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่เลขแอดเทพ แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่นให้เข้า 3 ตัวโต๊ด สถิติที่ผ่านมาก็แม่น เดินดีต่อเนื่องมา 3 งวดซ้อน ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 1 เมษายน 66 ใบนี้เป็นใบของแท้นะคะ มาแล้วค่ะ ชุด 3 ตัวงวดนี้มี 320 321 324 326 238 และ 826 แนวทางเลขเด็ดจากแอดเทพ ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ให้แม่น ใบนี้เป็นเลขดาวพระศุกร์ แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าทั้งบนและล่างตรงๆ 73 ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 1 เมษายน 66 เลขเด่นงวดนี้ให้เด่น 7 เด่น 2 ชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้มี 70 73 75 79 67 17 47 87 20 23 25 29 62 12 42 และ 82 แนวทางเลขเด็ดจากเลขดาวพระศุกร์ ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ก็ให้แม่น ใบนี้เป็นหวยเด็ดคำชะโนด แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าทั้งบนและล่างตรงๆ 73 สถิติที่ผ่านมาก็แม่น เดินดีต่อเนื่องมาหลายงวดซ้อน ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 1 เมษายน 66 เด่นบนงวดนี้ให้เด่น 8 ชุด 2 ตัวบนงวดนี้มี 89 86 82 83 80 85 18 78 และ 48 ส่วนเด่นล่างงวดนี้ให้เด่น 4 ชุด 2 ตัวล่างงวดนี้มี 49 46 42 43 40 45 14 74 และ 84 หวยเด็ดคำชะโนด ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้นะคะ ใบนี้ก็ให้แม่น ใบนี้เป็นเลขชุดบนอาจารย์เรนโบว์ งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่นให้เข้าบนตัวกลับ ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 1 เมษายน 66 เลขชุดคู่โต๊ดบนงวดนี้มี 74 75 79 84 85 89 94 95 99 และ 90 ส่วนชุดเน้นงวดนี้ให้เน้น 94 และ 95 เม็ดเดียวอัดหนักๆ งวดนี้ให้เน้น 97 98 และ 90 แนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์เรนโบว์ ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ก็ให้แม่น ใบนี้เป็นเลขแอดสายฟ้า แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าทั้งบนและล่างตรงๆ 73 สถิติที่ผ่านมาก็แม่น เดินดีต่อเนื่องมา 4 งวดซ้อน ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 1 เมษายน 66 เลขเด่นงวดนี้ให้เด่น 8 วิ่งรูด 8 ชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้มี 28 25 85 18 14 15 24 และ 84 ส่วนชุด 3 ตัวงวดนี้มี 185 285 184 และ 284 แนวทางเลขเด็ดจากแอดสายฟ้า ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ก็ให้แม่น ใบนี้เป็นเลขชุดสรุปบนล่างแอดปลายฝัน งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าทั้งบนและล่างตัวกลับ ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 1 เมษายน 66 เลขชุดสรุปบนล่างงวดนี้มี 57 58 50 51 53 78 70 71 73 80 81 83 01 03 13 และ 72 แนวทางเลขเด็ดจากแอดปลายฝัน ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้นะคะ ใบนี้ก็ให้แม่น ใบนี้เป็นเลขอาจารย์นัทแนวทางรัฐบาลไทย เป็นรูปแบบใหม่นะคะ ใบนี้ สถิติที่ผ่านมาก็ให้แม่น เดินดีต่อเนื่องมาหลายงวดซ้อน แต่งวดที่ผ่านมาเพิ่งจะหลุดเป็นงวดแรก งวดนี้มาลุ้นกันต่อค่ะ งวดวันที่ 1 เมษายน 66 เลขชุดคู่โต๊ดบนล่างงวดนี้มี 00 01 03 06 60 61 63 66 70 71 73 76 80 81 83 และ 86 แนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์นัท ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้เลยค่ะ ใบนี้เป็นเลขชุด 2 ตัวบน แอดกร งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าบนตัวกลับ สถิติที่ผ่านมาก็แม่น เดินดีต่อเนื่องมาหลายงวดซ้อน ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 1 เมษายน 66 เลขชุดคู่โต๊ดบนงวดนี้มี 68 64 63 88 84 และ 83 แนวทางเลขเด็ดจากแอดกร ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ก็แม่น ใบนี้เป็นเลขจับคู่บน แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าบนตัวกลับ สถิติที่ผ่านมาก็แม่น เดินดีต่อเนื่องยังไม่หลุด ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 1 เมษายน 66 เลขชุดคู่โต๊ดบนงวดนี้มี 25 27 28 45 47 48 85 87 และ 88 ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ก็ให้แม่น ใบนี้เป็นเลขพี่ใหญ่ แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าทั้งบนและล่างตัวกลับ สถิติที่ผ่านมาก็แม่น เดินดีต่อเนื่องมา2งวดซ้อน ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 1 เมษายน 66 ชุด 3 ตัวแต่งโตดงวดนี้ให้เน้น 196 ส่วนชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้เน้น 91 96 และ 16 ชุดเน้นเม็ดเดียวอัดหนักๆ งวดนี้ให้เน้น 96 เน้น 96 แนวทางเลขเด็ดจากพี่ใหญ่ ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ก็ให้แม่น ปิดท้ายกันที่ใบนี้ค่ะ เลขอาจารย์มานพ แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าทั้งบนและล่างตรงๆ 73 ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 1 เมษายน 66 เลขชุด 3 ตัวเต็งโต๊ดงวดนี้มี 395 256 862 และ 253 ส่วนชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้มี 95 56 62 และ 53 แนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์มานพ ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ก็ให้แม่น
และนี่ก็เป็นแนวทางเลขเด็ดเลขดัง จากหลายสำนัก หลายอาจารย์ที่ป้าได้คัดสรรนำมาเสนอในคลิปนี้ หากคุณผู้ชมชื่นชอบตัวเลข สามารถนำไปพิจารณา นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้เลยนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเลขเด็ด จากทุกสำนัก ทุกอาจารย์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ